สวัสดีค่ะ ชื่ออมรรัตน์โมลีนะคะ เป็นหัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศ ทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อการพัฒนาธุรกิจไก่โคราช มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ ไก่โคราช คิดว่าทุกท่านน่าจะพอจะรู้จักนะคะ ไก่โคราชเป็นไก่ลูกผสมค่ะ พ่อของไก่โคราชเนี่ยคือไก่พื้นเมืองบ้านเราเนี่ยค่ะสายพันธุ์ไก่เหลืองหางขาว ส่วนแม่ของมันเนี่ยเป็นผลงานอีกผลงานวิจัยหนึ่งของมหาวิทยาลัยก็คือไก่มทส จุดตั้งต้นของไก่โคราชเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วนะคะ โดยการสนับสนุนทุนวิจัยจากหน่วยงานสกว ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้เปลี่ยนแปลงหน่วยงานไปแล้ว ร่วมกับกรมปศุสัตว์ แล้วก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยประเทศของเราอะค่ะ เราจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการที่เกษตรกรรายย่อยเนี่ยเราขาดอาชีพ หรือว่าขาดเครื่องมือในการประกอบอาชีพ ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ๆของประเทศตามมา ก็คือในเรื่องของการที่ประเทศของเราเนี่ยยังติดอยู่ในกับดักของประเทศรายได้ปานกลาง แล้วก็มีปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ นอกจากนั้นในช่วงนั้นนะคะ มันจะมีเรื่องของไข้หวัดนกมารุนแรงมาก แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความกังวลว่าไก่พื้นเมืองของประเทศไทยเนี่ยมันอาจจะสูญพันธุ์ไปได้ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยหมายถึงว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศในตอนนั้นนะคะ ก็เป็นห่วงสถานการณ์แบบนี้ก็เลยออกแบบงานวิจัยชุดหนึ่งขึ้นมา ก็คืองานวิจัยไก่พื้นเมือง โดยมีเป้าหมายที่จะทำให้ไก่พื้นเมืองเนี่ยกลายเป็นเครื่องมือในการทำอาชีพของเกษตรกรรายย่อย และในเวลาเดียวกัน ก็จะสามารถอนุรักษ์แล้วก็พัฒนาพันธุกรรมของไก่พื้นเมืองได้ ดังนั้นไก่โคราชเนี่ยค่ะ ก็เกิดขึ้นมาภายใต้เป้าหมายหรือว่าวัตถุประสงค์อย่างที่เรียนมา คือเราต้องการที่จะพัฒนาไก่โคราชขึ้นมาเพื่อที่จะให้ไก่เนี่ยเป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพ ให้กับเกษตรกรรายย่อย และในขณะเดียวกัน เมื่อพ่อของไก่โคราชเนี่ยเป็นไก่พื้นเมือง เราก็เชื่อว่าเมื่อไก่พื้นเมืองถูกเอามาใช้ประโยชน์ในการมาเป็นพ่อพันธุ์ ไก่พื้นเมืองก็จะไม่หมดไปจากประเทศของเรา แล้วนี่ก็คือจุดตั้งต้นของการเป็นไก่โคราช เมื่อเราสร้างสายพันธุ์ไก่โคราชขึ้นมาเนี่ย จุดแรกเลยที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของ เกษตรกรสามารถที่จะใช้เป็นอาชีพได้จริงไหม ต้นทุนการผลิตเป็นยังไง เมื่อเราทำการวิจัยแล้วเนี่ย ก็พบว่าด้วยการออกแบบพันธุกรรมที่ระมัดระวังแล้วก็รอบคอบเนี่ยค่ะ ไก่โคราชก็เกิดขึ้นมาพร้อมกับสมรรถนะการผลิต ของไก่ที่สามารถทำให้เกษตรกรรายย่อยเนี่ยมีกำไรได้นะคะ โดยเฉลี่ยแล้วต่อตัวเนี่ยเกษตรกรจะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาทต่อตัวเลย แต่คำถามต่อมาก็คือว่าแม้ว่าเกษตรกรจะขายได้ จะมีกำไรก็ตาม แต่ถ้าหากว่า คนกินไม่ชอบ กินแล้วไม่อร่อย กินแล้วไม่มีจุดขาย มันก็จะไม่สามารถทำให้อาชีพของเกษตรกรเป็นอาชีพที่ยั่งยืนได้ ดังนั้นงานวิจัยในในขั้นต่อมาเราก็เลยพยายามศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพเนื้อจุดดีจุดเด่นของเนื้อไก่โคราช แล้วเราก็พบว่า ไก่โคราชเนี่ยเป็นสามารถที่จะมีจุดขายในเรื่องของการเป็นไก่เพื่อสุขภาพได้ในขณะเดียวกันเนื้อไก่มันก็มีความเหนียวนุ่มติดสปริงนะคะ มันมีความหวานหอมอร่อยตามธรรมชาติ และในขณะเดียวกันไขมันของไก่โคราชเนี่ยก็ต่ำมาก โปรตีนของไก่โคราชเนี่ยก็สูงสามารถที่จะร่างกายมนุษย์เนี่ยสามารถที่จะย่อยโปรตีนเหล่านี้แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ดีนะคะคอลลาเจนก็สูง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามากินไก่โคราชกันนะคะ โดยภาพรวมแล้ว ถ้า ผู้บริโภคทุกคนมาช่วยกันบริโภคไก่โคราช นอกจากท่านจะมีความสุขที่ได้บริโภคเนื้อไก่ที่อร่อยแล้วก็แตกต่างแล้ว นอกจากจะทำให้ท่านมีสุขภาพที่ดีแล้วอะค่ะ ยังทำให้ ทุกๆคำที่ท่านบริโภคไก่โคราชก็จะทำให้ เกิดความยั่งยืน เกิดความเข้มแข็งของอาชีพของเกษตรกรไทยด้วยค่ะ